ทุกคน ไอ้ส้ม ไอ้พี่ส้ม ไอ้ส้มส้ม เห็นไหม รู้จักชื่อตัวเองขึ้นมาทันที หลบบ้านค่ะ วันนี้มานอนบ้าน ไสรู้ไหม เจ้าของมันไม่เปิดหน้าต่างไว้ให้ ก็ปิดบ้าน เห็นไหม เห็นไหม มาเร็ว ไม่ใช่มันรบกันนี่กับแมวในบ้าน รบแต่กับไอ้ลูกชาวบ้านนี่ เหมือนว่าไอ้ลูกชาวบ้านมาทีหลัง มา มา ส้มมา มาเร็ว หม่ามี้ไม่โกรธ ให้อภัยหมดแล้วมา ให้เป็นลูกกตัญญูเหมือนเดิม มาเร็ว พี่ส้ม หม่ามี้ให้เป็นลูกกตัญญูเหมือนเดิม มาลูกมา ไม่โกรธ มา มา หม่ามี้ให้อภัยหมดเลย มาเร็วลูกมา มา โอ้ย อภัยพี่ส้มหมดแล้วนะลูกนะ หลบมากินแล้วนี่ทุกคน แลตา นั่นเป็นแผลรอยเรื้อน คนหล่นว่างไป เจ้าของมันไปทำงานนะวะ ก็วิ่งรถต่างจังหวัดนั่นทุกคน แต่ทุกทีก็จะมีเปิดหน้าต่างไว้แล นี่ไม่ ลืมจ้า มึงไม่สำคัญเลยเว้ยส้ม ไอ้หนูปิงจู อยู่ในบ้านนะ อยู่ในบ้าน ถ้าไอ้ส้มหลบมาก็เจ็บตัวทุกคน แม่โบเนียนนี่ แม่ไอ้หนูปิงจูมันมีเจ้าของแต่ไหนแต่ไรนู่นแหละ แต่เมื่อไอ้ส้มโบเนียน มันไปเองไง มันมีเจ้าของแต่เจ้าของทิ้งไปแล้ว ก็เท่ากับไม่มีอะไรนะ แต่ว่าไอ้แม่ปิงซูเจ้าของยังอยู่ไง เท่าแต่มากิน มากินไม่ว่า <laughs> จ้าที่ว่าวุ่นวายในบ้านนั้นนะ ต้องพามันไปทำหมัน ต้องพาไปฉีดยา ไม่นั้นจะมาขบแมวในบ้านได้แล้ว แมวบาง ตั้งแต่มันซองแซงนะ แม่โบเนียน มันซองแซง มันหงุดหงิด อยู่นอกบ้านเล่นกวัดกับแมวข้างบ้านได้ทีเดียว นอนในบ้านมั่งมึง อยู่ในบ้านไม่ติดเลย อยู่ในบ้านไม่ติดเลย ไอ้ส้มเออ นี่ทายายังชั่วแล้วแหละตอนนี้ ขนาดมันเป็นแผลกูยังต้องมานั่งทายาให้เลยนะไอ้ส้มนะ ทำไมไม่กลับมาอยู่นี่ไอ้เบือ รักบ้านไง ไม่ใช่รักเจ้าของนะ รักบ้าน อยู่มัน เขาเรียกอะไร สานเฝ้าบ้านนั้น ไม่ต้องออกไปเลยแหละที่มันอีชักไม้นอนในบ้าน พี่ชี พี่ชีลูกกตัญญูทุกคนเนอะ ลูกรู้คุณ ลูกประเสริฐ ลูกดีนี่ ดีไปหมดนี่ เอาตะ ย่อไว้ก่อน <laughs> บัง ฮัลโหล บัง บังเตะ ฮัลโหล บังเตะ เนี่ยทุกคน ที่เขาถามว่ากลางคืน แมวบ้านนี้เลี้ยงปล่อยว่าเลี้ยงปิดอัน เราอีตอบว่าเลี้ยงปิดก็ได้ไม่เต็มปากนะ เพราะว่าวันเย็นๆ เราปล่อยให้ออกไปเล่น แต่การันตีว่าทุกคืนต้องเข้านอนในบ้าน มีบังเตะ มีพี่ชี ไอ้ส้มนี่มันอยู่บ้านพ่อมันวันนี้แหละ อันนี้มา มันอยู่ไม่ติดแล้ว มันเปิดตู้เป็นหนู อย่าออกไปก่อนตา มาเร็ว ถึงนุ้ยลูกชาวบ้านไม่อุ้มเข้าบ้านที เดี๋ยวหาที่นอนพี่ปุ๋ยก่อน วันนี้ป้ามทำงานข้างนอกอะ ทำงานข้างนอก ทั้งหมดนี่มันอยู่นอกบ้านได้ไง ล็อกประตูก่อน เดี๋ยวหาที่นอนให้พี่ปุ๊ก ลูกปุ๊กก่อน ถึงนี้ไอ้หนูปิงจู เด็กนี่จับมาขังทุกคืน กลางคืนต้องให้นอนในบ้าน ถึงก็คุณพี่ปุ๊กนะคะ แต่แกเดี๋ยวลูกชาวบ้าน ทุกคนเนี่ย แผลที่ว่าพาไปหาหมอ แน่เลยลูกบ่าวให้มาเลยที เอ็นดูนี่พี่ปุ๋ยนี่ เอ็นดู ไม่รู้เอ็นดูพรือแหละ